อ้าวเดี๋ยวว่าเดี๋ยวเดี๋ยวว่านอนอยู่ในโมเมนต์
อิหยังก็จะโจมอิหยังแต่เด็กแต่เช้าแท้เหรอ
ทำไมเจ้ายังนอนอยู่นี่
สวัสดียามเช้าๆพี่น้องเอ้ย เอาทางพี่เด้อป้าไว้บ่ขอยนอนน้ำแน่เอาอิฐบล็อกนะ
ว้ามันสิเบิดมื้อนี้นี่แล้วนี่
เออเบิดไก่มันเบิดโลด เบิดบ่เบิดก็เอาทางนี้ก่อนเอาทางนี้ก่อน
เราไปก่อชนสถานที่เอาหัวมาจากสิวะนี่ มันสิเป็นหยังทางนอก
ไผสิปิ้นหัวลงทางตะเวนตก
มันบ่เกี่ยวได้นอนฉุกเฉิน
บ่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 ฉุกเฉินก็บ่ได้ปีนลงทางตะเวนตกเด้อ
งอยได้งอยได้เด้
บรรยากาศอาหางลิงยังบ่มาเลยบ่
บ่
สิโทรหาเขาอีกแล้วนี่นะ นี่ค่ะ มาแล้วจ้าโต๊ะหินโต๊ะหินค่ะ มันขึ้นมันเด้อมันก็เลยแตกขึ้นนะ ยัง ยังก็ วงกบยังเอาบัดนี้ ปะจักปะจักหาเองรถจุบเจ้าไว้ใส่
โอ้นั่นนี่คักแน่เฮ้ยแนวน่ะ
อันนี้ก็บ้อนนั่ง ไว้ให้สร้างนั่งกินข้าวตากแดดพี่น้องเอ้ย อามาฮอดมื้อคืนนี่
นั่นนี่ก็เฮาสิเอาอยู่เขาบ่เลี้ยงสิ
คุณอาวไปสวรรค์ไหนก็มา
โอ้ยอยากได้ไก่มัน กูได้ยินว่ามึงอยากได้โตผู้โตผู้เอาไก่ให้กูโอ้ก็นั่นนี่เอาแล้วก็แนวนี่
อืม อืม โตแตงโมได้บ่เอาบ่
เอาตัวพาติ
เอาแตงโมตีมันจังบ่หนักอันนี้หนักหนักได้
เออนะ มันก็งามนี่แหละอันนี้นะ
ยกมือ ยกมือขึ้นนี่นะสี่คนบ่ได้อันนี้นะ หามลงมาแต่รถ บ่จัก
สามพันปลาย
ล่าสุดบาดาก็ได้ลูกแล้วสนามคลอดลูกอย่างปลอดภัยแล้วพี่น้องเอ้ย ได้ผู้ชายนะคะ
น่ะ
น้องยังว่าอันอ้าวตั้งชื่อให้น้องยังวะ
ไหน
ลูกบ่าวดาวไงคลอดลูกแล้ว
หอดข้อหรือวะ
ได้แล้วแต่เมื่อคืน
นี่คือได้
พา ผู้ชาย
ต้องคืออยู่เนาะ หน้าแม่มันก็บ่ได้ขาว ขนาดมันแต่งมันยังบ่ขาว ถ้าผู้หญิง
มันบ่ค่อยแต่งในหน้านะ
หน้าส้มคือผู้ชายถ้าผู้หญิงหน้าเกลี้ยงมึนหน่อยแม่
นางนินยังบ่มาอยู่พี่น้องเอ้ย สิได้โทรหาเขาอีกแล้วนี่ อาจสิมาส่งให้แต่เช้าเด้
ตอนเพลนว่าว่านี่หาน
อ ตอนเพลก็บ่เห็นมาเดะ
ว่าเพลนกับเจ้าตอนเที่ยงเพิ่นว่าบ่เพลนตอนเที่ยง
ตอนเที่ยงก็บ่มา
แล้วเที่ยงตอนใดแหละเที่ยงมื้อนี้บ่
จัก โทรหาเขาอีกก่อน
โทษแม่
หาเอาเด้อเครื่องซุมเจ้าหั้นเด้ออยู่แถวๆนี่แหละ คันมันเสียก็อย่าว่าข้อย ข้อยบ่ได้เอาไปขายดอก ฝนบ่ตกไคแต่ฝนบ่ตกพี่น้องเอ้ย คลอดลูกอย่างปลอดภัยแล้วสามโลเพิ่นว่า อาเดนบอกว่าสามโลนะคะ โอ้หนักอะไรได้ สู้ๆเด้อค่ะ ทีมงานคุณอาเทนนะคะ เป็นแม่นมให้หลานชาย เหลนหรือหลานวะเหลน
ผ้าดิผ้าดิ
ผ้าเบาะในนี่นี่คือยัง
ไว้ทั้งข้างคือทั้งหัว
เอาไว้ทั้งหัวได้อดับไว้ใส่สะบ
ทางขางคอยหาเห็นแล้วจะไว้ทั้งข้าง โอ้
อาดัมเอาไว้ข้างเบาะข่อยป้าไว้ทั้งหัวได้อาดัมมันตื่นมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้ทั้งหัวนอน ให้จะไว้ทั้งข้าง
ข่อยป้าไว้อยู่เทิงอิฐผีเมื่อคืนนี่
เออปลาไว้ทั้งหัวเฮานอนเต็งก็ได้
บ่ได้นอนติ่งแล้วยามมันปาดเจ้าของ
นอน โอ้ย
มันจะไปนอนทับมัน
อืม ควรแข็งเลยนอน ว่าอยู่ดงแห่งนอนเต็งผ้า เอาไหม
ว่าสิฟันเหล็กเด็ดกับฟันเหล็กเด็ดโอ้ยสร้างได้มานอนสามสี่คืน
โอ้บ่ทันได้ดอกเขาบอกเขานอน
เอ้า ได้จักโตหนูน่ะ
บ่ได้
โอ้ยก็เดี๋ยวได้หนูได้หยังซะดอก
ดีพี่น้อง กลับบ่ลั่นก็
มันเป็นหยังจั่งบ่ลั่นนะ
เห็นแต่กบในตนแซวๆอยู่
โตหินใหม่พี่น้องเอ้ย เอาพูดแทงกระติกมาสาธิตว่าเออค่ำ
คือแตกไว้แท้นี่
ค่ำมาแล้วข้อยสิมานั่งกิน
บ่
มันด่ากัน
หึ
มันด่ากัน โลดเต้นตกคุม เพิ่นว่าสิมานั่งจิบเบียร์มื้อละครึ่งกระป๋องว่าซั่นมานั่ง เอ เออหาผู้สาวน้อยมากอด <laughs> เอาพูดข้อยเอ้ย สิโทรหาอั่น เขาซะก่อนพี่น้องเรื่องหางลินเราจั่งได้สิมามื้อใดสิมาตอนใด <laughs> โพดโพแล้วได้นี่นะ มื้อนี้ก็สิใช้อั่นพัดลมทางหน้า ใช้พัดลมทางหน้าพี่น้องเอ้ย ใช้อั่น
ไปนอนเมื่อคืน
แผ่นโซล่าหึ
ไปนอน
ข้อยกับอาดามกับอาซิน นอนสามคน อาเทนไปสวรรค์เด้
ลงมาบ่มื้อ
บ่ดอกบ่ได้ลงมาดอกหาก็คลอด แขวนเบิ่งดูหั่นน่ะ <laughs> เลขมันสิบ่อันนั้นบ่โอ้โหพี่น้องแขวนอันนี้ได้
เอาไหมเอาไหม
<laughs>
คือว่าบ่ติดนะหั่นน่ะ
บ้ามันก็ติดเบิดแหละ
บ่ ในหัวเสาอะนะ
ติด
น่ะ
บ่ได้ติดคักไปจอดใหม่เด้อในหัวเสาน่ะเด้อ
ไม่แม่เอาโยมไม่แม่เอา ข่อยสิเบิ่งนี่นะ
แล้วมันบ่คุ้ง
ฮะ
มันบ่คุ้ง
โยมไม่ดูเอา
เดี๋ยว
มันเป็นอย่างโยก
<laughs> จับดีๆได้โย
เออตัว นี่ตัวงาม
ส่วนส่วนไป
อันนี้ก็สิม้างแบบพี่น้องเอ้ย เทคานนี่ก็สิเทคานบน เทค อันบอนเฮาก่อขึ้นน่ะนะพี่น้อง สิเทคานอีกรอบหนึ่ง แล้วจั่งสิได้ก่อขึ้นอีกชั้นหนึ่ง แล้วสิใส่ลูกแก้ว อันนี้สิเป็นห้องนอนพี่น้อง ห้องนอนนี่ห้าเมตรคูณสาม สามเมตรทางนั้นยาวไปทางพุ่นน่ะสิสามเมตรยาวมาทางนี้นะห้าเมตรพี่น้อง
ไหวเหรอ
บ่ลุงมาน้ำอยู่นี่ ฮะมาน้ำอยู่
มาเลย
มาก็เจ้าได้มาก็ได้ หางดินถ่าเขาเขากำลังมา
ไม่เข้าอยู่วะ
เออเขากำลังมาหางดินน่ะ
เข้าเลย เอาแล้วแต่ว่าเลย
สิ สิไปไสเกาะ
เป็นดี
โอ้เอาลงมื้อนี้เนาะวันเสาร์
สั่งให้ซะอีก
เออเตี้ยเด้
มึงจะไปแต่มือสิบสองพี่
ได้ไปเฮ็ดกิน บ่ายโมง ว่าแล้ว ต้นเคยจ้ากันอยู่ ใช่ใช่ โตโตโต ไปไปกันแล้ว
ก่อยปูนก่อพี่น้องเอ้ย ไผดอกมือก่อยปูนเฮาก็แข็งแรงอยู่
ฮะ
<laughs> ว่าเรื่องแข็งแรงนี่หาโลด <laughs>
แห้งจังเลย ว่าจะคาโผกเอ้ยอย่างไร
อืมย่างไปไสก็
อย่างเลยเอาอย่างอย่างเลยสาบ
<laughs> เหี่ยติ
ก็ก่อนเห็นมันนะนะ อย่างเลยเนี่ยเอาอิดเอาอย่างเขาเลยเนี่ย
บ่ได้พักผ่อนเลย
เออ มันก็คือสร้างเนี่ย คันมาซะบ่มีปูนเขาก็หายเลย สร้างเขาได้มาเนี่ยสบายเลยขี่มาก่อนเลยเขา
อืม
เป็นสร้างก่อนพี่หนา
เออเจ้าก็ก่อให้เจ้าก็บ่
โอ้ยก็บ่เป็นบ่เฮ็ดได้
ก้อยปูนให้ เอา
ก็บ่เป็นเขาหายหัวอีก
อืม ก้อยปูนให้เขา
เออ
มื้อนี้น่ะสิใส่หางลิ้นแล้วก็ ใส่สีหน้าเนาะ คันแล้วเอาหลังคาขึ้นเลยพี่น้องเอ้ย
ใส่พัดลมแล้วก็มุ่งให้
อืม
นี่หนึ่งสองหลัง
หางลิ้นน่ะว่าใส่ใส่หางลิ้นก่อนถ้าหางลิ้นอย่าบ่ได้เอาหลังคาขึ้นนะ
บ่ได้พัดลมมันทันหอม
บ่หางลิ้นทางหลังพุ่นตัวยาวนี่มันสามารถมุงได้แล้ว คันใส่หางลิ้นได้นะ หางลิ้นว่าใส่โต่งน้ำกินพี่น้องเอ้ย
น่ะเห็น
น่ะ
ขนาดว่ามา
เขาคุมแล้วเด้หั่นน่ะ
พูดเลยนี่
เขาคุมแล้วได้ อืมโอ้อ้ายข้อยเฮ็ดแนวใดก็ผิดเนาะอะ
เออ พระอยู่ได้ไหนยังเอา
<laughs> เฮ็ดแนวใดก็ผิดเด้ <laughs>
เจอเจอหน่อยแก่เลยน้อง นี่คือตามมาบ้าน
เออตะก้มไปไสบ่
โอ้คือตามมาบ้านเพิ่งปักไอ้พุ่น
บ่เออ
ตามมาบ้านมา
เออเพิ่นขึ้นเออเพิ่นบ่ตัดนั่นน่ะ
เออ
โอ้ย พู้นได้ยินแต่เสียง
เออเออ
<laughs> เฮ้ยระวังเด้อเฮ้ยขึ้นน่ะเฮ้ย ตัดไม้ไผบ้านไม้ตัดไม้เฮ็ดหยังไม้ไผบ้านน่ะบ่
เอ้ยห่าง
อ๋อเฮ็ดหาน เจ็ดอัน
สองสามลำนะ
เฮ็ดอัน เฮ็ดหลังร้านพี่น้องเอ้ยเฮ็ดบ่อนขึ้นเหยียบ
กินอยู่ละทีเอาเมื่ออะไรจะจะขัวเอา
ตัดไม้ตัดในกาบอกให้ค้นไว้ทั้งหนึ่งเด้อยอดปานนะแฮงก็ค้นยะๆอยู่
ว่าจักตัวไหนมาหาเอาโลด เออคือเราเอาพิษหาเถื่อย่างอยู่นี่ โอ้โห มันเกินในไหนนี่ เคียงกันรู้เรื่องเอาไปไหวจะได้พ่อแม่ได้ตัวนี้เขาไหว นี่ย่างอยู่ เออ
<laughs> หาโลดเด้อเกียงจ้ะ
เป้าเล็กบัดนี่
เฮ้ยใส่
ได้จัง
เล็กเทคานแล้ว
เออจะน้อยจะเปล่าเล็กน้อยพอ นักเรียน นักเรียนดิ
โอ้ยสิเอาไปอยู่ จะไปซื้อบ้านซื้อหยัง อันเราก็อยู่เทิงพู้นแหล้วก็ย่างขึ้นไปหาลาวโลด
ย่างไม่รู้พอ ที่ข้านไหนเขาได้ขาดถึง
คันนั้นน่ะก็เอาหั่นปลาแหลบ่
เออเอานี่แหละมันไม่ใช่หลายเส้น
เออ
สองเส้น
สี่สี่เอาหกเซน
เอา ก็หกเส้นไล่เอานี่แหละ
หกเซนก็บ่พอมันบ่ถึง
แปดเส้นเอา
เออเอาแปด
เอาก็สิบเอา
ที่บ่พอ
โว้ย ไม่ทราบจะสอดจะนอกเวียกไปเวียกมันก็ได้
คนเลือดดำ
เออ
ดำเลยครับ
พอยาพูดไปท่าแว่นเพิ่นว่าจะ
<laughs> หากเอาออกแต่แก๊สได้แล้วอะ
ใส่แก๊สไว้ว่าติ
มื้อนี้ก็ ก่อต่อขึ้นพี่น้องเอ้ยเท
ตาอีกบ่นี่
สิเทคานเนาะ
อ่า
หลังจากก่อขึ้นได้ระดับโตนั่นเนาะโตข้างพุ่นทางตะเวนตก หยัง โอ้ยบ่ให้ขึ้นยากไปหาลาวโลดเจ้าน่ะ
จะต้องไปท้าไปดอก มาดิ
ลงมาหรือยัง เรายังอนาเวียกเราอยู่
ติด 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 ให้บอยลงมาหาเด้อ หาพ่อเฒ่าเด้อ
ย่างคือกับบ่ย่างเด้ลุงเอ้ยเจ้าน่ะเนาะ สิใส่หางลิ้นหางลิ้นมาสิฮอดแล้วแหละพี่น้องเอ้ยหางลิ้นน่ะ
มาแล้วบ่
มาแล้วว่าซั่นกำลังประชงเด้อว่าซั่น กำลังประชงเด้ออันจักหน่อยฮอตเด้อจักหน่อยฮอตเด้อ
สร้างว่านี่จะสร้างเลยเนี่ยว่ะ
อันนี้ก็ สิใส่บ้านประมาณช่วงใดนี่หือใส่อันวงกบ
เทค่าเลยเสียบเล็ก เด้อมาหนาเด้อ
บ่นี่ทั้งหัวนี่แหม่ทั้งหัวนี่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 
นี่แหล้วเขาก็ใส่ปุ๋ยอย่าง
ใส่ต่ำแท้
บ่ตามเลย ปุ๋ยอย่างคือก็โค ก็เหลือสำคัญเนี่ย ถึงผมปุ๋ยอย่างมันไม่ใช่สั่งเดียวนี่ แม่ทราบผมบอก
โอ้สูงขนาดนั้นเลยบ่
ฮะ
เออว่าแล้วเด้อเจ้าผู้มากว่าน่ะอ้าย
ว่าจะไปเกลือหัวหาดอีกเนี่ย
ไปว่านเอารถ
เฮ้ฮะ
โหนว่าเรื่องเฮเลยที่วัดคู่ปูนโอ้ย ที่วัดคู่ปูน
โอ้ยผมมีแห่อีกอ่ะ เออ โอ้ย
ไปไปไปลากไปอ้ายไปไม้ไผ่นะเนี่ย แต่แนวกับแนวป่าก็อยากว่านปูนก็อยากก่อยอิฐบล็อกก็อยากหามอยากโยกโอ้ย พ่อใหญ่ตุ้ยเอ้ย มีแต่แนวกับแนวเด้ โอเคพี่น้องสิขอเก็บบรรยากาศไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ จากนั้นทางนินมาแล้วก็สิเริ่มใส่หลังคา ใส่ทางนี้ก็สิมุงหลังคาเนาะ บัดนี้ก็สิใส่ อ่า สีหน้ามันเนาะ ใส่แบบนั่นแหละพี่น้อง สี สีทะเลนั่นแหละ อืม พาตึกแฮแหละทางนั้น โอเค โอเค ไปก่อนพี่น้องเอ้ย ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อ ไอ้ยะ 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 อ้ายอ้ายอ้าย มาพุ่มหนึ่งโอ
สบายดีป้าลุง
ดังบาทนี่นะ
สบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุง
โอ้บ่สนนำอิหยังเลย
มาเห็ดสุดใจ